หลังจากแวะชมเมืองและกินของอร่อยที่จังหวัดยะลาแล้ว เราก็เดินทางต่อกันมาที่หาดใหญ่
เดี๋ยววันนี้จะพาไปที่ร้านสวา ร้านเป็นยังไงนั้น พาไปที่ร้านสวา ร้านเป็นยังไงนั้น เป็นยังไงนั้น ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองพาไป เดี๋ยวจะได้ไปดูว่ารสชาติอาหารหรือว่าเครื่องดื่มของที่เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
ร้านสวาเป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่อยู่บนถนนสนามบิน ก่อนถึงสนามบินหาดใหญ่ ใครจะแวะมาถ่ายรูปเช็คอินกินอาหารหรือรอขึ้นเครื่อง หรือใครที่ชอบร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ถ่ายรูปออกมาสวย ที่สำคัญอาหารอร่อย บอกเลยต้องแวะ เพราะว่าอาหารและเครื่องดื่มรสชาติของที่นี่นี่จัดว่าเด็ด และที่สำคัญราคาก็น่ารักมาก นี่บรรยากาศอาหารแต่ละชนิดนี่โอ้โหสุดยอดทานแล้วอร่อย รับรองว่าใครที่มานี่ต้องมีได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน